สวัสดีครับวสินทร์จาก QDHouse นะครับวันนี้พามาชมบ้านสั่งสร้างหลังนี้ครับ บ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ที่โครงการ Sign Nature สี่นะครับอยู่ที่สารภีเชียงใหม่นะครับสำหรับโครงการ Sign Nature สี่นะจะเป็นโครงการที่อยู่ในบริเวณเดียวกับ Sign Nature สิบเจ็ดนะครับที่อยู่ที่เทศบาลตำบลดอนแก้วอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับโครงการนี้ก็ไปสนามบินสะดวกนะครับไปกาดฝรั่งไปคูเมืองไปมชอะไรใกล้มากๆนะครับแล้วก็จำนวนโครงการจำนวนบ้านเนี่ยมีไม่มากนะครับประมาณรวมๆแล้วประมาณสี่สิบกว่าประมาณห้าสิบประมาณนี้นะครับเรายังแบ่งไม่เสร็จเนาะเพราะนั้นโครงการนี้ก็น่าอยู่มากๆนะครับอ่าเริ่มจากทางเข้าเนาะทางเข้าเขาจะแบบว่าเข้าทางเดียวออกทางเดียวนะครับมีความ privacy ในตัวของเขาเองนะครับแล้วก็บ้านที่นี่หลากหลายมากๆนะครับตัวที่ดินก็หลากหลายเนาะทีนี้ story ของบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านสั่งสร้างเนาะผมพาเพื่อนมาแบบมาอัปเดตดูเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับก็คือบ้านของพี่ใหม่นะครับ บ้านหลังนี้คือ Sign Nature สี่แปลงที่เจ็ดนะครับหลังนี้ก็ภายนอกเนี่ยก็เป็นบ้านแบบคลาสสิกเนาะอาจจะไม่คุ้นตาเวลามาอยู่ที่สารภีนะครับก็รอบๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆจะเป็นโกเนาะเป็นโกเป็นทรายอย่างเงี้ยนะครับ เป็นโกเป็นทรายแต่หลังนี้เป็นคลาสสิกนะครับผมจะมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับวันนี้ว่าบ้านหลังนี้พิเศษยังไงนะครับแล้วก็เขามีการเพิ่มเติมแล้วก็ออกแบบร่วมกับทางบริษัทยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านของพี่ใหม่เนาะที่แบบว่าคุยกับผมเนาะว่าเออน้องวสินทร์พี่อยากได้บ้านประมาณสักสามล้านเนี่ยอยู่บริเวณสารภีนะครับแล้วก็อยากได้บ้านคลาสสิกด้วยนะณวันนั้นน่ะเรามีบ้านคลาสสิกแค่เฉพาะสันทรายเท่านั้นเนาะก็คือจะมี Saint Nature สิบ Saint Nature เก้า Saint Nature สิบสี่นะครับแต่ที่เนี่ยเราทำเป็น Saint สิบเจ็ดกับทรายสี่นะครับเพราะนั้นบ้านก็จะมีโกกับทรายเนาะคลาสโกกับคลาสทรายนะครับซึ่งวัสดุก็จะต่างกันที่นี่คลาสสิกอ่ะไม่มีที่สารภีเลยนะครับตอนนั้นผมก็ไปคุยกับทางผู้บริหารนะบอกว่าเอ้ยลูกค้าเนี่ยอยากสั่งสร้างมาก pre ยอดมาแล้วด้วยนะพี่ใหม่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับอยู่สวีเดนเนาะแบบเขา pre ยอดกับทอสอมาเรียบร้อยแล้วได้ยอดเรียบร้อยแบบอยากได้บ้านมากๆผมก็พยายามแนะนำหลังนู้นหลังนี้นะครับแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่สมพงษ์เนาะยังไม่สมพงษ์กันนะครับจนผมบอกว่าพี่ใหม่สั่งสร้างไหมเพราะว่าเราใช้เวลาก่อสร้างอ่ะไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการที่ลูกค้าอยู่เคสต่างประเทศนะครับเขาก็จะมีเรื่องของขั้นตอนในการทำงานอ่ะนานหน่อยผมเชื่อว่าทันนะครับก็เลยแนะนำให้พี่ใหม่สั่งสร้างนะทีนี้บ้านหลังนี้คือสั่งสร้างในรูปแบบของบ้านคลาสสิกนะครับจะเป็นแบบบ้าน Classic Jared Plus นะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำสองที่จอดรถนะครับกับพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยห้าสิบสามตารางเมตรนะครับ หลังนี้เป็นแปลงมุมนะครับที่ติดกับเนี่ยติดกับซอยกับรถนะครับแล้วก็ตัวบ้าน ตัวบ้านเนี่ยร้อยกว่าตารางเมตรเนาะแต่ที่ดินเนี่ยประมาณ แปดสิบ กว่านะครับ แปดสิบหกจุดสี่ นะถ้าจะไม่ผิดนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนชมทีละส่วนนะครับคือหลังเนี้ยอ่าไม่ไม่ไม่ใช่แค่แปลกเรื่องของเอาบ้านคลาสสิกมาไว้ที่สารภีนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือยังมีการปรับแบบบ้านกันอีกนะครับอ่าปรับหลายส่วนเลยนะครับเดี๋ยวพามาชมนะเริ่มต้นจากภายนอกเนี่ยภายนอกไม่ได้ปรับอะไรนะครับแต่ว่าใช้วิธี วาง layout บ้านนะครับให้มันเหมาะสมนะครับอันนี้ผมก็คุยกับพี่ใหม่เนาะคุยกันแนะนำคือที่นี่เรายืดหยุ่นให้เราสามารถแบบขยับบ้านไปทางซ้ายไปทางขวาไปทางหน้าไปทางหลังได้กรณีที่ที่ดินมันมีพอเนาะอย่างหลังเนี้ยตัวของบ้านนะครับสามารถวางบนที่ดินเริ่มต้นที่หกสิบตารางวาเนาะแต่หลังเนี้ยมันแปดสิบนะครับแปดสิบกว่าเนาะทำให้มันมีพื้นที่ที่ยืดหยุ่นสามารถขยับไปขยับมาได้ผมก็แนะนำพี่ใหม่ประมาณนี้ว่า ถ้าจะให้เหลือพื้นที่อ่ะให้มันเหลือพื้นที่เป็นกองไปเลยเนาะเราจะได้แบบบริหารจัดการทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นขุดสระอะไรพวกนี้ครับทำได้หลายอย่างเลยนะครับค่อยมาคิดที่หลังก็ได้เนาะแต่มีพื้นที่ไว้ก่อนนะครับนี่คือส่วนแรกที่บ้านสั่งสร้างมีเนาะอ่ะส่วนต่อไปนะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านคลาสสิกเนาะคือเรายกเครื่องของแบบบ้านคลาสสิกมาทั้งหมดเลยทั้ง ภายนอกแล้วก็ภายนอกอย่างรั้วเนี่ยครับ เราก็ใช้รั้วคลาสสิกเลยนะครับ รั้วคลาสสิกก็จะมีในส่วนของเหล็กรูปพรรณนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะแล้วก็รูปแบบของเขาที่ fitting แบบแบบดีมากๆเลยนะครับดีสุดๆแล้วก็ตัวโพสต์หน้าบ้านนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้เลยเนาะใส่บัวตกแต่งให้นะครับรวมถึงรั้วโป่งตรงนี้ด้วยเนาะนี่จะได้เป็นบ้านคลาสสิกหมดเลยนะครับเหมือนยกบ้านอ่าคลาสสิกที่สันทรายอ่ะมาตั้งที่นี่เลยนะครับอ่ามา อันนี้เดี๋ยวพาชมแบบบ้านด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยดูแล้วก็ในส่วนของการปรับแบบด้วยนะครับ บ้านสั่งสร้างเนี่ยข้อดีข้อหนึ่งนะที่ผมบอกคิดว่าเฮ้ย มันทำให้ลูกค้ามีส่วนร่วมมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของการพวกเลือกกระเบื้องเลือกวัสดุ decorate ต่างๆแล้วเนี่ย ลูกค้าเลือกกระเบื้องเองนะครับเป็นกระเบื้องตัวเนี้ยกระเบื้องเฉลี่ยอย่างเงี้ยครับลูกค้าเลือกเอง ก็เขาก็จะเลือกสีขาวๆมาทำให้บ้านอ่ะเป็นโทนขาวหมดเลยนะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะตัดเทานิดนึงนะครับ เห็นปะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูในบ้านนะครับในบ้านก็จะมีหลายๆส่วนให้เพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยบ้านที่เป็นบ้านสั่งสร้างเนี่ยเขาปรับนู่นปรับนี่ปรับอะไรได้บ้างนะครับมีความยืดหยุ่นมากแค่ไหนเพราะว่าเราเชื่อว่าบ้านเนี่ยเหมาะสมกับคนคนเดียวเนาะเพราะนั้น เราก็เขาเรียกว่าตามใจผู้อยู่อ่ะเราก็ขยับนู่นขยับนี่ปรับให้ตามความต้องการ ใน position ที่พอจะเป็นไปได้นะครับมา ตัวบ้านนะครับตัวของ Jared เนี่ย Classic Jared นะครับจะมีข้อดีคือ ต้องเป็น part ด้วยนะถ้า Jared ไม่ part ก็จะไม่มีนะ ต้องเป็น Jared part เท่านั้นถึงจะมีเฉลียงนะครับหรือระเบียงข้างหน้าแบบนี้เนาะ terrace เรียกได้หลายอย่างนะครับตรงนี้เป็น free space นะครับเพื่อนๆสามารถทำเป็น ห้องรับแขกด้านนอกได้นะหมายความว่าถ้าเพื่อนแบบว่าเอ้ยอยากจะมานั่งตรงนี้เวลามีเพื่อนหรือว่ามีใครใครมาหาญาติมาหานะครับสามารถนั่งคุยกันข้างนอกได้เป็นแบบ open นะครับนั่งชิลๆจัดสวนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่า multifunction มากๆเนาะอ่าแล้วก็ตรงเนี้ยผมผมชอบมากๆคือเมื่อกี้ผมก็ลองนั่งไปรอบนึงแล้วเนาะคือเขาทำให้มันอะ มีระดับพอที่พอดีที่จะนั่งนะเพื่อนๆสามารถนั่งเล่นกันได้ในสามสี่คนเนาะนั่งใส่รองเท้าอะไรเงี้ยครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นการดีไซน์ที่โอเคมากๆเนาะแล้วก็ตัวบันไดเนี่ยเขา drop เข้าไปแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็จะเดินขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ไล่ step ตรงนี้ประมาณสิบเซนเนาะทำให้ ภาพรวมอ่ะมันดูแบบน่าใช้งานมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของที่จอดรถเนี่ยถ้าเป็นตัวคลาสสิกเนี่ยเขาตีฝ้าระแนงให้หมดเลยนะครับตรงนี้เป็นชะล่าล่องวีนะครับตีให้หมดเลยทำให้ บ้านเนี่ยดูขาวสะอาดหูสะอาดตามากๆนะครับแล้วก็ตัววัสดุที่เลือกใช้เนี่ยเป็นวัสดุที่ทนน้ำด้วยนะครับต่อให้มีน้ำซึมหรือว่าน้ำสาดมานะครับเขาเปียกแป๊บเดียวแป๊บเดียวเขาแห้งแล้วนะครับก็ถือว่าเขาเลือกวัสดุได้ดีนะครับอ่ะเดินเข้ามาอันนี้เป็นทางเข้าบ้านนะครับก็คือหนึ่งอลูมิเนียมทั้งบ้านเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมเทาซาฮาราเนาะจะหนากว่าแล้วก็มี texture มีสีที่แตกต่างจากอลูมิเนียมทั่วไปที่โครงการใช้นะครับเป็นเทาซาฮาราที่เป็น texture เม็ดทรายเนาะแล้วก็รัดบัวปกติก็จะรัดบัวอ่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเหลี่ยมๆยาวๆตรงๆไปเลยไม่ได้มีแบบออฟเซ็ตอะไรเข้าไปแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เราเล่นแบบให้มันดูแบบคลาสสิกนะครับล้อกันทางบ้านเนาะเพื่อนๆสังเกตไหมปกติอ่ะถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปเรานะครับ ถ้าเป็นบ้านของ QDHouse เนี่ยที่เป็นในส่วนของ อ่าซีด้าซีด้าพาร์ทจาเลตจาเลตพาร์ทเนี่ยเพื่อนๆคงทราบดีนะครับว่าตัวบ้านตรงตรงกลางหรือว่าแกนบ้านทั้งหมดอ่ะมันเป็นแบบเดียวกันนะครับหลังนี้ก็เช่นเดียวกันเป็น Classic Jared Plus นะครับแต่สิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นเลยนะครับคือตรงนี้ตรงกลางบ้านเลยอันนี้พี่ใหม่บอกว่าเฮ้ยน้องวสินทร์พี่มองว่าเนี่ยเวลาวางเฟอร์นิเจอร์ไปอ่ะ มันเหมือนมันแคบๆหรือเปล่าน้องวสินทร์มันแคบๆไหมผมก็มองว่าใช่ครับแคบสามเมตรเนี่ยคือแคบนิดนึง สำหรับคนที่แบบชอบ space หรือว่าเคยอยู่ใหญ่ๆมาจะดูแคบทันทีเลยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าพี่ใหม่ถ้าพี่ใหม่อยากขยายให้ตรงกลางมันใหญ่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ผ่าตรงกลางเนี่ยแยกออก เพราะนั้นบ้านหลังเนี้ยแกนของบ้านตรงกลางเนี่ยจะถูกแยกออกมาอีกห้าสิบเซนนะครับแค่ห้าสิบเซนเพื่อนๆดู perspective มันต่างไปเยอะมากๆนะเพื่อนดูดิแค่ห้าสิบเซนเองแล้วก็ค่าใช้จ่ายอ่ะไม่เยอะนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยคิดพี่ใหม่ประมาณไม่เกิน แปดหมื่น เจ็ดหมื่น กว่าบาทเฉพาะค่าขยายโถงกลางนะครับ ราคาเนี้ย เวลาเขาขยายเขาขยายตั้งแต่นู่นเลยหลังบ้าน <laughs> ตรงกลางบ้านไปถึงเฉลียงนะครับเพื่อนๆคือ ผ่าซีก แล้วก็ยืดออกอะครับมันทำให้พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเนี่ยใหญ่มากๆนะครับแบบที่เรามองเห็นเลยก็คือเรื่องของ living นะอันนี้เราสามารถวางโซฟา king size ตรงนี้ได้เลยเพื่อน ได้ไหมพี่เจมส์คิดว่าได้ไหมคือแบบโล่งมากเนาะจากสามเมตรเป็น สามจุดห้า คือใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็จะทำให้ เวลาวางโซฟาแล้วใครเดินไปผ่านมาเนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้มัน flow มันโล่งมากๆนะครับรวมถึงโซนรับประทานอาหารด้วยที่ตอนแรกเนี่ยวางได้ประมาณ สี่ถึงหก เนาะอันนี้พี่เจมส์แปดได้อยู่เนาะ ผมว่าแปดได้อะอืมคือ ยาวมาเลยนะครับเพื่อนๆแต่ก็ไม่จำเป็นต้องให้ใหญ่ขนาดนั้นเนาะแต่ในมุมมองอ่ะคือแค่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับใหญ่ขึ้นไปเยอะเลยพื้นที่สอยก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับนี่คือส่วนของโถง living นะครับแล้วเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมนี่ ลายก้างปลาเพื่อนอันเนี้ยปกติบ้านคลาสสิกก็จะเป็น เอส พี ซี อยู่แล้วเนาะแต่จะเป็น เอส พี ซี คอตโต้แผ่นใหญ่นะครับอันนี้ลูกค้าบอกว่าเอ้ย น้องวสินพี่อยากได้ก้างปลาจัดไปนะครับอันนี้เราก็ใส่เป็น เอส พี ซี ลายก้างปลาให้ซึ่งตัวลายก้างปลาก็มีในในส่วนของคอตโต้ด้วยแต่ว่าจะเป็นแผ่นเล็กลงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นก้างปลาเนี่ยแล้วเราปูแผ่นใหญ่มันจะ ไม่สวยนะครับก็เลยใช้แผ่นเล็กนะครับทำให้บ้านเนี่ยดูแบบโห ดูยุโรปขึ้นไปอีก แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนอ่ะโอเค อันนี้คือโถง living นะแต่ก็ตามสไตล์ผมนะผมจะพาไปชมห้องครัวก่อนนะ นี่มา ก่อนจะเข้าห้องครัวอันนี้พี่ใหม่บอกว่าน้องศีลพี่แบบอยากได้ช่องแสงใหญ่ๆอ่ะทางเข้าครัว ก็เลยแบบว่าเพิ่มบานฟิกข้างบนนี้นะครับ เห็นปะ ทำให้แบบว่าดูโล่งไปอีกนะนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยปกติเป็นหน้าต่างนสามเนาะก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งคูณหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับอันนี้เขาก็เพิ่มขยายไปทำให้ดูโล่งนะชอบนะครับแล้วก็เพื่อนๆมองทะลุไปตรงนู้นจะเห็นแบบเป็นเคาน์เตอร์ครัวเป็นครัวนอกเนาะทำให้บ้านเขามีแบบมีอารมณ์ของแบบที่อยู่อาศัยกึ่งกึ่ง open plan นั้นเพื่อนแต่ว่าที่จริงแล้วอ่ะ กลิ่นนะเข้ามานี้ไม่ได้เลยนะครับได้เห็นแค่เป็นเป็น background นั้นเพื่อนถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเนาะ อ่ะเข้ามาที่ห้องครัว เป็นไงห้องครัว blank นะครับเนี่ยคือข้อดีของบ้านที่จะแบบเขาเรียกว่าบ้านสั่งสร้างเนาะอันเนี้ยทางพี่ใหม่กับทางทีมสถาปนิกของ QDHouse นะครับก็คุยกันว่า พี่ใหม่เนี่ยอยากได้ครัวออกไปข้างนอกและข้างในเนี่ยอยากให้ blank ไว้นะครับเพราะว่าพี่ใหม่จะมาทำเป็น built-in นะครับเพราะนั้นตรงเนี้ยเรายกเครื่องออกไปข้างนอกทั้งหมดเลยนะครับทำให้ห้องห้องครัวที่เป็นห้องครัวแต่เดิมอ่ะ กลายเป็นห้องครัวโล่งๆนะครับเพราะนั้นอันนี้คุยกับพี่ใหม่เบื้องต้นแล้วแกก็จะทำเป็น เคาน์เตอร์เต็มผนังเลยนะครับรูปตัว ไอ เนาะยาวมานะครับตรงนี้ เคาน์เตอร์หมดเลยนะครับแล้วก็ ข้างบนก็เป็นตู้เต็มหมดเลยนะครับทำให้เวลาเราเดินมาปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าครัวเบาแต่เป็นครัวเบาที่ปิดได้เนาะปึ๊บ นะครับเดินมาปุ๊บผมชอบไอเดียแกมากๆนะคือเขาดีไซน์ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เดินมาปุ๊บตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์เนาะก็เดี๋ยวจะทำหลังจากโอนกรรมสิทธิ์นะครับนี่คือห้องครัวที่ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนด้านนอกเนี่ยปกติอะ บ้านแบบจาเลตนะครับจะเป็นครัวนอกเป็นเขาเรียกว่าเป็นกึ่งกึ่งเปิดเปิดหน่อยนะก็คือตั้งเสานะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวด้านนอกเนาะเชื่อมกับครัวหลังบ้านแล้วก็ พี่ใหม่เปลี่ยนหมดเลยคือเปลี่ยนระบบด้วยนะครับปกติอะตัวท่อน้ำจะอยู่ตรงนี้ท่อน้ำดีน้ำทิ้งจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าเคาน์เตอร์เนี่ยจะต่อเนื่องกันนะครับ ก็ย้ายมาข้างนอกเนาะตรงนี้คือย้ายเคาน์เตอร์ครัวมาด้านนอกเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าบาน เขาเรียกอะไรวัสดุปิดผิว top มาหมดเลยนะครับทำให้ดูดิเขาเป็น long I อ่ะคือเป็น I ตัวยาวๆนะครับ ฟังก์ชันนะครับที่เป็นครัวไทยที่ยังยังไม่ทิ้งนะครับก็มีอยู่เนาะแล้วก็เนี่ยดูดิพื้นที่มันไม่ได้เล็กนะเห็นปะ มันสามารถแบบว่าเดินเดินสวนกันได้แบบสบายๆเนี่ยสมมติเลเซ่ผมยืนตรงนี้เนาะตากล้องก็พี่เจมส์ก็เดินไปผมทำกับข้าวเงี้ยมันโล่งนะครับเพื่อนๆดูกระเบื้องเลยคือสองแผ่นเต็มก็คือตรงนี้เมตรยี่สิบนะเพื่อนโล่งมากๆถ้าใครเคยทำบ้านจะรู้นะครับว่าถ้ามันประมาณนี้มันกำลังดีไม่เบียดจนเกินไปนะครับแล้วก็วัสดุที่เลือกใช้ก็ค่อนข้างดีเนาะคือใช้ในส่วนของ top ที่เป็น top หินเลยเนาะหูดูดควันเตาเฮเฟเล่ย้ายออกมาจากข้างนอกเนาะเอ้ยย้ายมาจากข้างในมาข้างนอกนะครับตู้เก็บของก็ย้ายออกมานะครับแล้วก็ตัวเนี้ย ซิงค์สองหลุมหนึ่งพักก็ย้ายออกมานะครับอืมก็ถือว่า ฟังก์ชันดีนะพี่เจมส์เนาะฟังก์ชันค่อนข้างดีเลยคือยาวมาตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ยสำหรับบางเครื่องซักผ้านะครับพี่ใหม่ก็แบบว่าชอบแสงก็มีช่องแสงไว้ด้วยเนาะ นี่แกแกแก taste ดีมากเลยเรื่องการ เรื่องการดีไซน์เรื่องการปรับแบบเนี่ยชอบชอบแล้วก็จะเก็บไอเดียพี่ใหม่เนี่ยไปก๊อปปี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะไปทำบ้านหลังอื่นนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะช่องแสงนี้นะ ช่องแสงกลางนะครับแล้วก็ช่องแสงหน้าบ้านเนาะช่องแสงแบบนี้มันเป็นช่องลมในตัวด้วยนะครับทำให้ airflow ในบ้านดีเนาะถ้าสมมติว่าเราเปิดบานซ้ายทั้งหมดเลยนะครับมันทำให้อากาศมันถ่ายเททำให้บ้านไม่ร้อนนะครับแล้วก็ครัวส่วนนอกเนี่ยย้ายเคาน์เตอร์มาทำให้ฟังก์ชันเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตีฝ้าระแนงให้นะครับใส่ไฟ นะใส่ไฟเป็นฟิลิปนะครับใส่ให้อย่างดีเลยนะแล้วก็เด็ดประมาณนี้เนาะตรงนี้ก็เป็นห้องซักล้างข้างในนะครับมีน้ำดีน้ำทิ้งปลั๊กมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีโซนสำหรับแบบตากผ้าด้านนอกนะเพื่อนดูดิเห็นปะ นี่ นี่ก็ตีฝ้าระแนงให้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ปูกระเบื้องให้เต็มหมดเลยเนาะเป็นกระเบื้องที่เหมือนเหมือนหน้าบ้านเลยโทนสีเดียวกันเลยนะครับแล้วก็มีเซตตรงนี้ให้ด้วยเนาะไม่ไม่ทิ้ง ไม่ตัดออกนะครับเผื่อว่าต้องใช้ประโยชน์อย่างอื่นเนาะเนี่ยดูเพื่อนดูแปดสิบ แปดสิบหกตารางวาเนาะ เขาก็จะมีแบบพื้นที่ตรงนี้เหลืออยู่นะครับ เห็นปะท่านเพื่อนอยู่ต่างประเทศนะครับอยากซื้อบ้านไม่ต้องกลัวนะเรายังมี option อื่นๆในการทำให้เพื่อนๆเนี่ยคิดว่าเฮ้ยไม่กังวลนะครับก็คือเรื่องของ QDHouse Maid นะคือเขาจะมีตัดหญ้ามีเอา maid เข้าเนาะบางทีเราแบบกลับมาจากต่างประเทศอะแทนที่จะมาพักผ่อนเนาะกลายเป็นว่าต้องมาตัดหญ้า ต้องมาเที่ยวกวาดบ้านนะครับเพราะนั้นทาง QDHouse มี option ตรงนี้นะครับท่านเพื่อนจะมาเนี่ยสามารถแบบใช้วิธีฝากกุญแจไว้ได้นะครับแล้วก็เอ้ย QDHouse Maid เดี๋ยวพี่จะมานอนอีกอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็จะส่งแม่บ้านเข้ามาบริหารจัดการปัดกวาดเช็ดถูให้นะครับเรามาถึงแล้วก็พักผ่อนที่บ้านของเราได้เลยเนาะ นี่นี่คือข้อดีของ QDHouse นะครับแล้วก็ ทุกโครงการของเราณวันนี้นะไม่มีค่าส่วนกลางเพื่อนๆคือประหยัดไปได้เนาะอ่ะมา จุดหนึ่งที่ผมชอบบ้านหลังนี้มากๆนะแบบมากๆเลยชอบทุกจุดเลยจริงๆถ้าให้วสินอยู่คือวสินสบายมากเลยจบเลยนะครับเป็นบ้านหลังสุดท้ายได้เลยเนาะก็คือตรงนี้นะครับนี่ เพื่อนๆจอดรถนะ เพื่อนๆดูที่จอดรถใหญ่ไหมดูรถผมดิ เหลือๆคือสามารถขึ้นมาจอดเฉลียงข้างบ้านได้อีกอ่ะอันนี้คือโถงทางเดินข้างบ้านนะครับก็ เป็นระดับ ทั้งพื้นแล้วก็เพดานเนี่ยต่อเนื่องมาจากที่จอดรถนะครับเพราะนั้นเวลาเพื่อนๆซื้อของมาเนี่ย จากซื้อของมาออกไปซื้อของเนาะกลับมาปุ๊บเนี่ย ปุ๊บสามารถ ถือของ ถือของแล้วก็ เดินเข้ามาตรงนี้ได้ เก็บตรงนี้ได้ทำครัวตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องไปเดินผ่านหน้าบ้านนะครับอันนี้คือฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆของบ้านหลังนี้ครับ และนี่คือทั้งหมดของ living room อ่าครัวในครัวนอกแล้วก็โถงทางเดินข้างบ้านโรงจอดรถนะครับต่อไปผมจะพาไปดูโซนพักอาศัยเนาะก็คือห้องนอนนะครับอยากจะบอกว่าพื้น เอส พี ซี เนี่ยเขาปูเป็นกั้งปลาทั้งบ้านเลยนะครับแล้วก็เลือกสีที่ค่อนข้างโอเคนะ อันนี้เราออนไลน์หมดเลยนะครับพี่ใหม่คือ <laughs> ปรับบ้านออนไลน์นะครับแล้วก็เลือกพวกวัสดุ decorate ออนไลน์หมดเลยนะครับไม่ได้มาเห็นหน้างานจริงเลยนะ พี่ใหม่ให้น้องสาวที่อยู่ไทยมาดูเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับไม่ไม่เคยเห็นบ้านนะครับเพราะนั้นขอบคุณพี่ใหม่เนาะที่ไว้วางใจทาง QDHouse ให้ทำบ้านให้คือได้บ้านจริงๆนะครับไม่ได้โม้ นะครับนี่มา อันนี้คือห้อง Master Bedroom นะครับอ่ะสีภายในก็พี่ใหม่หรือว่าลูกค้าทุกคนสามารถเลือกเองได้นะครับในกรณีที่เป็นบ้านสั่งสร้างเนาะ อันนี้ก็เลือกสีแบบได้ดีมากๆเนาะเป็นสีขาวที่เพื่อนๆต้องมาดูด้วยตาตัวเองมันไม่ได้ขาวโบ๊ะใช่ป่ะพี่เจมส์ดูดิ
มันอมชมพู
มันไม่ได้ขาวเออมันอมมันมันเป็นเขาเรียกว่าขาวแบบมีเนื้อมันสวย
เหมือนโรสโรสกุหลาบแต่
เออใช่ป่ะสวยเนาะมันรับกับพื้นมากๆเลยนะมันมันดูไม่ได้ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูมีรสนิยมอ่ะคือมันไม่ได้ดูแบบเกินเกินล้ำๆผมว่ามองแล้วสวยนะครับตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นห้องเขาเรียกว่าห้อง master นะครับจะอยู่บริเวณหน้าบ้านเนาะเป็น garden view นะครับขนาดของเขาเนี่ยไม่รวมห้องน้ำก็คือ สี่จุดสี่คูณสามจุดเจ็ด นะครับมีช่องแสงขนาดใหญ่มาให้ก็คือเนี่ยใหญ่เลยนะครับใหญ่มากๆเนาะแล้วก็ถ้าเป็นตัวบ้านคลาสสิกเนี่ยเขาจะใส่เป็นตัวนี้มาให้นะครับ เพิ่มช่องแสงให้ให้มันดูแบบมีมีมีมิติขึ้นนะครับเป็นตัวคิ้วตกแต่งที่เป็นวัสดุเดียวกับตัวเฟรมอลูมิเนียมนะครับนี่อ่ะ นี่เราก็เปิดรับลมได้นะครับแล้วก็เพื่อนดูเทดูเทลดู detail งานเขานะอันนี้คือมุ้งลวดนะครับคือดูดิเห็นปะ อันนี้ดีมากๆนะเพื่อนคือ ยุงแมลงอ่ะเข้าไม่ได้จริงๆถึงแม้ว่าเวลาเราปิดอ่ะมันจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยขัดหูขัดตานิดนึงแต่อันนี้มีประโยชน์มากๆนะครับมันเป็นยางที่ช่วยทำให้แมลงมันไม่เข้าจริงๆนะครับเขาใส่ detail มากๆเลยแล้วก็บ้านทุกหลังของเรานะครับมีมุ้งลวดหน้าต่างให้หมดเลยนะครับอันนี้คือมุ้งลวดหน้าต่างเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันอันนี้คือห้องน้ำในแบบของคลาสสิกนะครับนี่ก็ ดู ดูแบบบ้านของ คลาสสิกที่สันทรายมาแล้วบอกชอบกระเบื้องตัวนี้นี่ไปหามาให้นะครับที่จริงมันหมดคอลเลกชันไปแล้วนะ <laughs> นะครับเป็นลายที่ผม present ตอนนั้นเนาะเป็นแบบเป็นดิจิตอลนิดนึงคือแบบ เส้นสายเขาจะแบบเท่มากๆนะครับ อันนี้คือห้องน้ำในห้องนอน master นะครับ ก็จะมีในส่วนของชั้นวางสบู่มาให้นะครับ แล้วก็โซนแห้งเนี่ยเขาจะ drop ต่ำลงมาใส่กระจก temper กับโซนเปียกแห้งนะครับ แล้วก็ให้โทนที่แบบหลังนี้คือโทนขาวๆเทาๆดำๆนะครับ แล้วก็พวกฟลอร์เนี่ยสีน้ำตาลนะครับทำให้แบบเข้ามาแล้วมันรู้สึกแบบ ดูมี taste อ่ะเขาเรียกว่าบ้านดูมี taste นะครับ แล้วก็สุขภัณฑ์ใช้เป็น American Standard ทั้งหมดครับ มีกระจกบานใหญ่มาให้แบบใหญ่จริงๆเนาะ มีไฟหลังกระจกมาให้ ถ้าเป็นบ้านคลาสสิกก็จะเป็นไฟสีขาวๆอย่างนี้นะครับ ดูแบบหรูๆหราๆนิดนึงนะเห็นปะเขาจะมีแบบความเท่ของเขานะครับ สุขภัณฑ์อะไรโอเคมากๆ มีปลั๊กในห้องน้ำแล้วก็มี top หินมาให้ด้วยนะครับนี่เป็น top หินที่ค่อนข้างใหญ่นะ ดูดิ ผมโชว์โทรศัพท์อีกแล้ว โทรศัพท์เก่าแก่มากแล้ว ดูดิ top หินก็ใหญ่นะครับทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยโอเคอ่ะ ถือว่าสวยมากๆนะครับ ประตูก็จะได้ประตูแบบนี้นะครับ อันนี้คือประตูมาตรฐานคลาสสิกนะครับ ก็คือเนี่ยมีที่จับเป็นหูกวางนะหูกวางไม่ใช่เขาควายแล้วหูกวางเนาะ แล้วก็ประตูเนี่ยจะเป็น คอลเลกชันเดียวกับ หน้าบานในห้องครัวนะครับ แล้วก็ตู้แขวนในห้องครัวนะเป็นคอลเลกชันเดียวกันที่เราใช้มาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีปัญหานะปัญหาน้อยมากๆเนาะ คือเราก็ค่อนข้างที่จะแบบศึกษาวัสดุพอสมควรนะครับ ว่าวัสดุตัวนี้ก่อนจะซื้อเนี่ยมันโอเคกับบ้านไหมแล้วก็ใช้ไปแล้วมันโอเคไหมนะครับ ก็ถือว่ามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะอันนี้ห้องน้ำที่สองไม่อธิบายอะไรมากเนาะเพราะว่าอ่ะดู เหมือนเป๊ะๆกับห้องน้ำที่หนึ่งนะครับ มีฟังก์ชันมาให้ทุกอย่างเลยนะ ไม่มีตัดอะไรออกเลยนะครับอ่า rain shower นะครับกระจก temper กระจกเงาบานใหญ่นะครับ มีมาให้ทุกอย่างเลยนะครับแม้กระทั่งสุขภัณฑ์แล้วก็สังเกตมีฟอร์เดนเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นฟอร์เดนที่ ค่อนข้างหน้าตาเท่มากนะครับ แล้วก็ห้องน้ำห้องที่สองจะติดกับห้องนอนที่สองนะครับ ซึ่งห้องนอนห้องที่สองก็จะอยู่โซนหลังบ้านเนาะ ห้องนอนนี้จะอยู่ขนาดสามคูณสามจุดเจ็ดนะครับ ห้องนอนนี้ วางเตียงห้าฟุตได้ด้วยนะครับ นี่วางเตียงห้าฟุตได้ นะครับวางตู้เสื้อผ้าได้ ใช้เป็นห้องนอนจริงๆจังๆได้นะครับ เพราะว่าเขาติดกับห้องน้ำเลย นะครับ แล้วก็ ห้องนอนห้องสุดท้ายนะครับ อันนี้สามคูณสามนะครับอุ้ยพื้นนุ่มอะชอบ soft floor <laughs> นี่นะครับ นี่ ห้องนอนห้องนี้ก็เป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณหน้าบ้านเนาะถ้าใครชอบแบบบ้านแบบนี้ก็ เหมาะสมสำหรับครอบครัวที่กลางๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากเนาะแล้วก็สมมติมีสองครอบครัวก็จะอยู่กันห้องนู้นเนาะที่ติดห้องน้ำด้วย ส่วนห้องนี้ผมมองว่าเป็นห้องทำงาน ห้องเก็บของห้องเก็บของตกแต่งของเราที่แบบของสะสมนะครับ ห้องพระก็ได้นะครับ ถือได้ว่ามีฟังก์ชันที่แบบ ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ดูดีในภาพรวมมากๆนะครับ และนี่คือ QDHouse Classic Jared Plus ครับ โอเคครับเพื่อนขอบคุณที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะครับคลิปนี้ค่อนข้างละเอียดมากๆเนาะผมพาชมในส่วนของเขาเรียกว่าบ้านสั่งสร้างนะครับของพี่ใหม่ที่อยู่ประเทศสวีเดนนะหลังเนี่ยขายออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือผมส่ง location ให้ดูว่าอยู่ประมาณนี้นะโชคดีที่พี่ใหม่อ่ะเป็นคนเป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ไม่ค่อยแบบซีเรียสเรื่องทำเลมากมายนะครับแต่ก็ล็อกมาว่าต้องการโซนประมาณนี้ต้องการใกล้เมืองประมาณนี้นะครับผมก็แนะนำโครงการนี้เนาะซึ่งผลตอบรับจากลูกค้าที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ก็ชอบทำเลนี้มากๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยห่างจากถนนวงแหวนรอบสามอ่ะใกล้มากๆเนาะก็คือแปดร้อยเมตรถึงวงแหวนรอบสามเลยไปสนามบินเก้ากิโลนะครับไปคูเมืองก็ประมาณสิบกิโลนิดๆนะครับไปมชสิบห้ากิโลแล้วก็มันอยู่ใกล้ถนนใหญ่นะครับเลี้ยวขวาไปประมาณเกือบเกือบสามกิโลก็จะเจอกับถนนซูเปอร์ไฮเวย์แล้วนะครับเพราะนั้นตรงเนี้ย มันเชื่อมต่อกับถนนใหญ่ได้แบบใกล้มากๆนะครับทำให้เป็นทำเลที่น่าสนใจเนาะประกอบกับพี่ใหม่ก็ไว้ใจทาง QDHouse ให้ดูแลเรื่องของทำเลให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลังเนี้ย ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตั้งแต่ ดูบ้านเลือกแบบบ้านปรับแบบบ้านส่งเอกสารนะครับที่เราทำให้ผ่านทางทอสนะครับหรือว่า Sun Gateway เนี่ยคือส่งเอกสารในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยนะครับทำให้บ้านหลังนี้ผมบอกเลยว่าผมขายออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและเพื่อนนะครับที่ต้องการมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับไม่ว่าจะหลังเล็กหลังใหญ่มีงบเท่าไหร่ก็สามารถทักมาคุยได้นะครับเรามีบริการกว่าตอนนี้ไล่กันจริงๆอ่ะเรามีแบบบ้านไปห้าสิบกว่าแบบแล้วนะเพื่อนคืองอกขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจต่างกันในแต่ของในแต่ละทำเลแล้วก็แบบบ้านด้วยนะครับท่านเพื่อนสนใจอยากจะมาชมบ้านนะครับอ่ะบอกก่อนหลังนี้ประมาณงบประมาณรวมปรับแบบแล้วสามล้านกว่าบาทสามล้านต้นๆนะครับเพื่อนก็ท่านเพื่อนนะครับสนใจแบบบ้านแบบนี้แบบอุ้ยพี่อยากเอาไปปลูกหลังนี้เลยก็สามารถทักเข้ามาถามราคาแล้วก็รายละเอียดได้นะครับราคาจะขึ้นอยู่กับแบบบ้านนะครับคลาสบ้านนะครับขนาดที่ดินนะครับแล้วท่านเพื่อนสนใจสามารถติดต่อผมมาได้ที่เบอร์เดิมครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งครับต้องการบ้านแจ้งไว้ที่นี่แล้วจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือก
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันราคาดีๆต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาถึงนี้ไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น
QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณ คลิก คิว ดี เฮาส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช